ดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 8 กรกฎาคม 2568 นะคะ FC ค่ะวันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมติว่า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปก็ได้เผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะทุกคนสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 7 ก่อนดีกว่าว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 7 ใจให้เด่น 2 และ 1 นะคะทุกคนมา 7 2 6 9 6 จับคู่หลุดพี่น้องกับแต่2เก้ามา 2 6 นะคะทุกคนเด่นมา 2 เลขเด่นประจำวันมา 2 นะคะทุกคนค่ะ7 2 6 7 2 2 7 เลขเด่นประจำวันมาด้านหน้านะคะมาหลักร้อย เอามือเข่าก็มีมือหลุดก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ทำใจได้ก็ตามต่อทำใจไม่ได้ก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะทุกคน ใจก็ไม่ได้จับคู่เข้าทุกวันเนาะพี่น้องมีเข้าบ้างมีหลุดบ้างตามภาษา นะคะทุกคนสำหรับวันที่ 8 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้จะได้เด่นอยู่ที่ 4 และ 3 นะคะสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดนะคะ แล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะพี่น้อง มีเขาไม่หลุดทุกมือบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้ทันทีถ้าชอบตัวเด่นนะคะ มาดูกันค่ะ 4 ค่ะ 4 6 6 4 4 2 2 4 4 9 9 4 4 8 8 4 3 ค่ะ 3 4 4 3 3 2 2 3 3 6 6 3 3 8 8 3 นะคะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ 3 4 4 3 นะคะ คู่ที่ใจชอบ 1 คู่เนาะพี่น้องใจมัก 4 8 8 4 พี่น้องมักก็ตามใจใดบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องผ่านเด้อค่ะ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่ 3 กับ 8 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล3 3 นะคะ เลข 3 กับเลข 8 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ FC ค่ะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน ว่าทุกคนจะชอบไหม เด่นวันนี้อยู่ที่ 4 และ 3 เด่นประจำวันอยู่ที่ 3 และ 8 เป็น 43 34 48 84 ติดคู่ตัวเด่น 1 คู่ 34 43 แล้วก็ 48 84 เป็นคู่ที่ชอบนะคะ 3 ค่ะ 33 38 ติดเลขเด่นประจำวัน เลขเบิ้ลประจำวันทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วน 4664 4224 4994 3223 3663 ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้นะคะ ทุกคนชอบทุกคนค่อยตาม ถ้าไม่ชอบให้เลื่อนผ่านเนาะค่ะพี่น้อง เราไม่สามารถทราบได้จริงๆนะคะ ทุกคนว่าวันไหนจะเข้าวันไหนจะหลุดนะคะ ใครทำใจได้ก็ตามต่อ ใครทำใจไม่ได้ก็ให้เลื่อนผ่านเนาะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 8 กรกฎาคม 2568 วันอังคาร ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะ สุขโศกมันมานสุภูสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ